ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์ได้รับน้ำสรรสร้างมันก็แปรสภาพเป็นผลที่สมบูรณ์อย่างรวดเร็ว ข้าให้ เฉินเซี่ยงมอบหัวใจศักดิ์สิทธิ์ให้หลู่ฉีเหลียน ขอบคุณ นางยิ้มรับอย่างงดงามก่อนจะเก็บหัวใจศักดิ์สิทธิ์ใส่กล่องไว้ข้าจะควบกลั่นน้ำสรรสร้างให้เจ้าเจ้าอยากได้เท่าไหร่ เฉินเซี่ยงขบคิดก่อนกล่าว 3,000 หยด1ชั่วยามท่านควบกลั่นได้10หยด1วันหากควบกลั่น10ชั่วยามก็จะได้100หยดฉะนั้นต้องใช้เวลาทั้งหมด1เดือน ท่านจะเหนื่อยไปหรือเปล่า ไม่หรอก นานที่สุดที่ข้าเคยทำก็ครึ่งปีนางยิ้มพลางกล่าวตั้งใจควบกลั่น1เดือนแลกกับผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์นับว่าคุ้มค่ารอยยิ้มอย่างจริงใจของนางทำให้เฉินเซี่ยงไม่อาจละสายตา เมื่อเห็นสายตาเฉินเซี่ยงนางรีบหุบยิ้มแต่การที่ได้ผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์ทำให้นางมีความสุขยิ่ง พี่ชีเหลียนข้าว่า ข้ามีวิธีทำให้น้ำสรรสร้างเราได้ผลดียิ่งขึ้น จู่ๆเฉินเซี่ยงก็นึกบางอย่างออก วิธีอะไร นางขมวดคิ้วเมื่อเห็นใบหน้าที่ชั่วร้ายของเขานางเริ่มสังหรณ์ใจไม่ดี เฉินเซี่ยงเกาหัวพลางกล่าวยังจำจูบเมื่อตอนนั้นได้หรือเปล่า ไม่เอา นางเข้าใจความหมายของเขาจึงปฏิเสธทันที พี่ฉีเหลียนข้าไม่ได้คิดชั่วนะข้าแค่อยากยืนยันความคิดของข้าเพราะครั้งที่แล้วระดับน้ำสรรสร้างของเราต่างกันมากอีกอย่างข้ายังไม่ได้ฝึกฝนทักษะสังหารชีวิตด้วย แต่ตอนนี้ข้าฝึกฝนทักษะสังหารชีวิตแล้วพลังก็แข็งแกร่งทัดเทียมท่านถ้าลองผสานกันแบบนั้นข้าว่าน่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมมาก เมื่อนางได้ฟังนางกลับไม่พอใจเพราะถึงเฉินเซี่ยงจะกล่าวมีเหตุผลแต่นางรู้ว่าเขาจะฉวยโอกาสนางแน่ แต่ถ้าท่านว่าแบบนั้นก็ช่างเถอะ เมื่อเห็นสีหน้าของนางเขาจึงถอนหายใจ แม้ว่าสีหน้าของนางดูไม่สนใจ แต่ในใจนางก็อยากลอง เพราะเมื่อครั้งที่นางจูบกันเฉินเซี่ยงน้ำสรรสร้างที่ผสานกันทำให้อาการบาดเจ็บของนางหายอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้นางยังได้รับความรู้สึกที่วิเศษ จะลองก็ได้แต่เจ้าต้องสัญญาว่าจะไม่ล่วงเกินข้า นางตัดสินใจทำในที่สุดแม้ความต้องการและจิตใจของนางจะขัดแย้งกันก็ตาม เฉินเซี่ยงมีความสุขเขารีบพยักหน้ารับคำและยิ้มพลางกล่าวงั้นขึ้นไปบนที่นอน ทำตรงนี้แหละ นางแค่นเสียงเร็วๆเข้า นางนั่งรออยู่บนพรมส่วนเขาอยากทำบนที่นอนยามนี้เขาจึงขยับมานั่งข้างหน้านางและจ้องมองนางที่เขินอาย ผ่อนคลายข้าจะเริ่มแล้ว เฉินเซี่ยงคว้าเอวของนางและรวบตัวนางเข้ามาในอ้อมกอด เจ้าบ้า นางแงนมองเฉินเซี่ยงพลางด่าทอแต่กลับถูกริมฝีปากของเขาประกบนางรู้สึกถึงลิ้นอุ่นๆที่แทรกเข้ามาในปากจนทำให้ลืมที่จะโคจรทักษะสังหารชีวิตแม้นางจะด่าทอเฉินเซี่ยงในใจแต่สุดท้ายนางก็จูบตอบอย่างเร่าร้อน ทั้งคู่จูบไปตามความต้องการของตนจนไม่ได้โคจรทักษะสังหารชีวิตนอกจากนี้ทั้งสองยังกอดกันแน่นราวจะผสานรวมเป็นหนึ่งเพื่อซึมซับรสจูบที่หอมหวาน ผ่านไปนานทั้งสองจึงผละริมฝีปากออกจากกันใบหน้านางแดงระเรื่อก้มหน้าหอบหายใจเมื่อครู่นางสัมผัสได้ว่ายิ่งจูบกันนางไปนางยิ่งต่อต้านเฉินเซี่ยงได้น้อยลง เฉินเซี่ยงลูบสัมผัสใบหน้าของนางเบาๆแล้วยิ้มพลางกล่าวเรามาเริ่มกันเถอะเมื่อครู่เล่นกันพอแล้ว นางสูดหายใจลึกพยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นเงยหน้ามองเฉินเซี่ยงราวกับคนรักนางเริ่มขยับใบหน้าเข้าใกล้เคลื่อนริมฝีปากเข้าประกบแทรกลิ้นเข้าไปในปากของอีกฝ่ายและสวมกอดอย่างแนบชิด เฉินเซี่ยงเอนตัวนอนไปกับพรมให้นางทับอยู่บนตัวของเขาและกล่าวกับนางด้วยจิตวิญญาณเทพเริ่มโคจรทักษะสังหารชีวิต เจ้านำข้าจะคอยหนุนเสริมนางกล่าวตอบเมื่อครู่ทั้งสองพึงพอใจกับรสจูบและเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อจะให้ผลการทดลองทักษะสังหารชีวิตที่ดีทั้งสองจึงต้องสะกดอารมณ์ของตนไว้และตั้งใจโคจรทักษะ ไม่นานร่างของทั้งสองก็เปล่งแสงสีขาวปลายลิ้นที่สัมผัสกันเริ่มอัดแน่นไปด้วยพลัง ได้ผลเฉินเซี่ยงดีใจและกอดนางแน่นขึ้น ตั้ง นางกล่าวเตือนอย่างอ่อนโยนตอนนี้สำคัญ เฉินเซี่ยงไม่กล้าขยับเขากอดนอนอยู่นิ่งคล้ายทั้งสองกำลังหลับยามนี้แสงที่เปล่งออกจากร่างทั้งสองเข้มข้นมากขึ้นและดูดซาบประณศักดิ์รอบกายมากขึ้น ทั้งสองกอดและจูบกันอยู่เช่นนั้นพักใหญ่ นี่ก็ห้าชั่วยามแล้วข้าสัมผัสไม่ได้เลยว่าน้ำสรรสร้างจะออกมา เฉินเซี่ยงกล่าวกับนางด้วยจิตวิญญาณพี่ชีเหลียนแล้วท่านล่ะ นางประหลาดใจไม่เลยเหรอ ข้ารู้สึกได้ว่าที่ลำคอมีบางสิ่งมันแข็งข้าคิดว่าน่าจะเป็นมุกกลมเจ้าไม่รู้สึกเลยเหรอ เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวอาจเป็นเพราะท่านเป็นสตรีเลยมีหน้าที่ให้กำเนิด เมื่อได้ยินคำกล่าวนางเคลื่อนมือลงไปหยิกเอวของเขาเบาๆเขาเคยถูกสตรีหยิกในทำนองนี้มาก่อนเขาจึงตอบโต้นางโดยการเคลื่อนมือไปที่ก้นของนางแล้วบีบเบาๆหยุด แม้นางจะกล่าวด้วยความโกรธแต่น้ำเสียงที่นางกล่าวผ่านจิตวิญญาณมากลับสั่นเครือซึ่งนั่นไม่ใช่ความโกรธ เมื่อผ่านไป6ชั่วยามนางก็กล่าวกับเฉินเซี่ยงมุกนั่นก่อตัวเสร็จแล้วเฉินเซี่ยงยิ้มและหยุดจูบนาง นางลุกนั่งบนหน้าท้องของเขาก่อนจะอ้าปากคายมุกโปร่งใสออกมาหลู่ชีเหลียนถือมุกโปร่งใสไว้ นางมองสำรวจพลางขมวดคิ้วเล็กน้อยนางดูตื่นเต้นเพราะมุกเบื้องหน้าคือน้ำสรรสร้างที่เกิดจากที่นางร่วมผสานทักษะสังหารชีวิตกับเฉินเซี่ยง พี่ชีเหลียนเราจะใช้มันได้หรือเปล่า แล้วท่านคิดว่ามันจะมีอานุภาพขนาดไหน เฉินเซี่ยงไม่รู้ว่าจะทรงพลังเพียงใดแต่เขารู้ว่ามันไม่ธรรมดา นางอุทานคาดไม่ถึงว่าจะได้สิ่งนี้มามันเป็นผลของการผสานหยินหยางที่อยู่ในทักษะสังหารชีวิต เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวเพราะฉะนั้นก็เลยให้กำเนิดชีวิต นางพยักหน้าที่ผ่านนางไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้และไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้พบเฉินเซี่ยงทำให้นางค้นพบถึงความลึกลับที่สุดของทักษะสังหารชีวิต แล้วอานุภาพของมันมากขนาดไหน ตอนนี้มันไม่ใช่ของเหลวน่าจะหยดลงสมุนไพรไม่ได้แล้ว นางกล่าวจากที่ข้าสัมผัสพลังของมันข้าว่าอย่างน้อยๆเจ้ามุกนี้ก็สร้างผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์ได้5ผล ถ้าเอามุกนี้ละลายน้ำมันก็จะปลดปล่อยปราณศักดิ์ที่เหมือนศิลานักพรตผสานเป็นหนึ่งเดียวกับน้ำจนกลายเป็นวารีศักดิ์สิทธิ์นางกล่าวข้าเคยลองด้วยวิธีที่คล้ายแบบนี้และมันช่วยสร้างสมุนไพรจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว เฉินเซี่ยงเอากล่องหยกใบหนึ่งออกมาเทน้ำใส่และนำขวดหยกที่มีของเหลวอยู่ภายในออกมา นี่ คือวารีศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าได้มาจากเขตสวรรค์นักพรตมันจะได้แบบนี้ใช่ไหม เขากล่าวถาม ใช่ นางนำผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์ที่เขาให้ออกมาจากนั้นตัดแบ่งเป็น6ส่วนแล้วใส่ลงไปในกล่องหยกที่มีน้ำ เขารู้ว่านางกำลังจะทำอะไร จึงกล่าวด้วยความตื่นเต้นท่านจะเอาเจ้ามุกนี้แช่น้ำใช่ไหม นางนำมุกโปร่งใสใส่ลงไปในน้ำผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์ทั้ง6ซีกเริ่มเปล่งแสง เมื่อมุกเม็ดนั้นเล่มลดขนาดลงผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์ทั้ง6ซีกก็เปล่งแสงมากขึ้น ไม่นาน ส่วนที่หายไปของผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์ทั้ง6ซีกก็งอกออกมากระทั่งกลายเป็นผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์ ก่อนหน้านี้ที่ใช้น้ำสรรสร้างด้วยการผสมทั้งสองก็ว่าเร็วแล้วแต่ยามนี้ความเร็วในการสร้างสมุนไพรของมุกโปร่งใสกลับน่าสะพรึงกลัวเพียง6ชั่วยามทั้งสองได้ผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์ไปถึง6ผล นางเร่งนำผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์ทั้ง6ขึ้นจากน้ำตัดแบ่งพวกมันเป็น2ส่วนอีกครั้งและใส่กลับลงไปในน้ำตามเดิม เมื่อชิ้นผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์สัมผัสน้ำพวกมันก็งอกเป็นผลที่สมบูรณ์อย่างรวดเร็วและดูเหมือนปราณศักดิ์ในน้ำยังไม่หมด ข้าให้ วารีศักดิ์สิทธิ์นี้ยังใช้ได้อีก นางนำหัวใจศักดิ์สิทธิ์ใส่กล่องให้เฉินเซี่ยง6ผล ท่านไม่เก็บไว้เหรอ เฉินเซี่ยงรับมาเขาประหลาดใจกับผลที่ได้ ตอนนี้ข้ายังไม่จำเป็นต้องใช้หากข้าต้องการข้าจะสร้างมันใหม่นางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนงั้นเรามาต่อกันเลยไหม เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวมันช่วยเราประหยัดเวลาได้มากเราร่วมกันควบกลั่นแค่10วันก็ได้มุกโปร่งใสนั่นถึง20เม็ดแค่นั้นก็เพียงพอให้ข้าใช้ไปอีกนานแล้ว ต้องอยู่แบบนั้น10วัน นางถอนหายใจใบหน้าแดงก่ำพลางกล่าวเบาๆก็ได้แต่1วันทำแค่1ครั้งที่เหลือก็ควบกลั่นน้ำสรรสร้างของตน ทั้งสองแบ่งเวลาพักแต่นั่นไม่ใช่เพราะความเหนื่อยล้าแต่เป็นเพราะคลายความกังวลและช่วยให้ทักษะสังหารชีวิตก้าวหน้าเท่ากับฝึกฝนได้เป็น2เท่า ผ่านไป10วันเฉินเซี่ยงได้มุกโปร่งใสมา15เม็ดเขาและนางแยกควบกลั่นน้ำสรรสร้างเพียง3ชั่วยามต่อวันส่วนที่เหลือใช้ไปกับการร่วมสร้างมุกโปร่งใส แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่เฉินเซี่ยงได้ประโยชน์มากที่สุดกลับไม่ใช่มุกโปร่งใสแต่เป็นความสัมพันธ์ที่แนบชิดแม้จะไม่ได้บอกกล่าวกันอย่างชัดเจน แต่ความรู้สึกที่มีให้กันนั้นลึกซึ้งมากขึ้น เจ้าจะไปเขตสวรรค์มังกรเมื่อไหร่ นางกล่าวถามนางไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอะไรที่เขตสวรรค์มังกรแต่รู้ว่าต้องเป็นเรื่องสำคัญ ท่านไม่อยากให้ข้าไปเหรอ เขาหยอกล้อนาง เปล่า แต่ก่อนเจ้าจะไปเขตสวรรค์มังกรเจ้าแวะไปดูแดนสวรรค์ชั้น10บ้างก็ดีไม่รู้ตอนนี้ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง นางกล่าว เฉินเซี่ยงนำกล่องหยกออกมาหลายใบในนั้นมีโสมโลหิตมังกรผลเทียนเฉิงผลหงเพลิงและผลโลหิตประณีต ท่านน่าจะมีเมล็ดบัวศักดิ์สิทธิ์แล้วเฉินเซี่ยงกล่าวให้ท่านรีบสร้างพวกมันขึ้นมาอย่างละผลและหากมีเวลาว่างค่อยสร้างพวกมันขึ้นมาเยอะๆเมื่อเห็นเฉินเซี่ยงนำผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ออกมากมายแม้นางดูไม่ประหลาดใจ แต่จริงๆแล้วนางประหลาดใจมาก นางเดาไม่ผิดว่าเฉินเซี่ยงมีผลไม้ศักดิ์สิทธิ์กับตัวมากมาย ในช่วง10วันที่ผ่านมานอกจากทั้งสองจะร่วมสร้างมุกโปร่งใสแต่ทั้งสองยังแบ่งเวลาควบกลั่นน้ำสรรสร้างเฉินเซี่ยงมอบน้ำสรรสร้างให้นางเพื่อให้ผสมกับของนางและช่วยสร้างสมุนไพรได้เร็วขึ้น เฉินเซี่ยงกล่าวข้าจะไปเขตสวรรค์นักพรตก่อนระยะหนึ่งที่นั่นมีสมุนไพรเซียนที่ข้าต้องการข้าจะกลับมาเมื่อเป็นนักพรตเม็ดยาแล้ว นางต้องสร้างสมุนไพรระสัก นางจึงพยักหน้าให้เฉินเซี่ยงเรื่องสมุนไพรข้าจัดการเองหลังจากนี้สักระยะข้าจะไปตระกูลหลงไปสอนเซียนเซียนและคนอื่นๆถึงวิธีป้องกันจักรพรรดิอูน แบบนั้นข้าก็วางใจขอบคุณท่านมาก เฉินเซี่ยงกอดนางท่านเองก็ดูแลตัวเองให้ดีท่านน่าจะสตรีในแบบที่จักรพรรดิอูนต้องการมากที่สุด นางยิ้มอย่างงดงามเจ้าคิดว่านางจะยั่วยวนข้าได้เหรอ ไม่มีทาง เฉินเซี่ยงจูบนางและยิ้มพลางกล่าวเพราะท่านเป็นของข้า เมื่อกล่าวจบประตูมิติด้านหลังก็ปรากฏนำพาร่างของเขาหายไปอย่างช้าๆเขากลับไปที่เขตสวรรค์มังกรยามนี้หลงเสวียอีนั่งบ่มเพาะพลังอยู่ นางต้องใช้พลังของภูเขาแถบนี้เพื่อสร้างเส้นชีพจรมังกรแบบนั้นแล้วจะช่วยให้ยู่หลานก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด เขานอนเล่นอยู่บนพรมพลางลูบสัมผัสมันเบาๆมันทำให้เขาหวนนึกถึงยามนั้นเมื่อ10วันที่แล้วที่เขายังคลอเคลียกับหลู่ฉีเหลียน ยิ้มแบบนั้นคิดอะไรชั่วร้ายอยู่แน่ๆหลงเสวียอียิ้มพลางกระโดดทับเฉินเซี่ยงและดมกลิ่นไปทั่วตัวเขา เจ้าทำอะไร ไม่เห็นกันแค่ไม่กี่วันเจ้ากลายเป็นสุนัขไปแล้วเหรอ เฉินเซี่ยงตีก้นนางเบาๆพอได้แล้วหรือในอดีตเจ้าจะเป็นจักรพรรดิสุนัขสวรรค์ นางแค่นเสียงข้าแค่อยากรู้ว่าสตรีคนไหนของเจ้าที่มีกลิ่นหอมขนาดนี้กลิ่นหอมของนางแทรกลงไปในผิวหนังเจ้าดูท่า ข้าว่าน่าจะเป็นหลู่ฉีเหลียนแน่ อิจฉาเหรอ ไหนเจ้าบอกให้ข้ากินนางได้ เฉินเซี่ยงและเล่นหน้าอกนาง นางตีมือเขาอย่างแรงก่อนกล่าวด้วยความตื่นเต้นเจ้าได้กินนางแล้วจริงๆเหรอ เขายิ้มพลางส่ายหน้าเปล่าแต่นางมีใจให้ข้าแล้วที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเวลา ยู่หลานล่ะ นางออกไปล่าสัตว์นักพรตทั้งวันเลยเหรอ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม นางอยู่ที่นี่แล้วเบื่อก็เลยออกไปเที่ยวเล่นกับตาเท่านั้นนางกล่าวที่เจ้าไปหาลูชีเหลียนคราวนี้ดูความสัมพันธ์ของพวกเจ้าจะพัฒนาขึ้นมากแล้วยังได้อะไรอีกหรือเปล่า เฉินเซี่ยงหยิกแก้มนางพลางกล่าวได้มาไม่น้อยด้วย เขานำกล่องหยกใบหนึ่งออกมาในนั้นมีผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์อยู่6ผลเขากล่าวนางช่วยข้าสร้างพวกมันบอกว่าไม่ต้องการเพราะฉะนั้นมันก็เป็นของเจ้าอย่าลืมขอบคุณนางด้วยล่ะ ไปแค่ครู่เดียวได้มามากขนาดนี้เลยเหรอ พวกเจ้าทำยังไง นางกอดกล่องไว้แน่นพลางหยิบผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมากินดูเหมือนนางจะห่วงกินมาก ร่วมกันฝึกฝน เขานำมุกโปร่งใสออกมาและบอกเล่าเรื่องราวให้หลงเสวียอีฟัง จนนางอุทานทักษะสังหารชีวิตช่างมหัศจรรย์แท้ แล้วเจ้าไม่ได้ขอนางบ่มเพาะผสานเหรอ หากร่างกายและจิตวิญญาณเทพผสานวรมเป็นหนึ่งผลลัพธ์ที่ได้จะยิ่งน่าอัศจรรย์เจ้าพลาดโอกาสไปแล้ว มันยังไม่ถึงเวลาตอนอยู่กับนางข้าก็คิดแบบนั้นแต่นางยังไม่อยากทำเฉินเซี่ยงกล่าว ตอนนี้ข้าก็ให้ผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์เจ้าไปมากแล้วเมื่อไหร่เจ้าจะสร้างเส้นชีพจรมังกรเสร็จสักที ข้าอยากรีบไปหาพี่ยู่ยู่และพี่เหมยเหยาที่เขตสวรรค์นักพรต นางกล่าวอีกไม่นานนักหรอกข้ากินผลหัวใจศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว4ผลอีกไม่นานก็คงเสร็จข้าเองก็คิดถึงพวกนางเหมือนกัน อีกไม่นานที่นางว่าคือครึ่งปี แต่ในช่วงนั้นเฉินเซี่ยงก็ควบกลั่นน้ำสารสร้างผลสัตว์นักพรตและสมุนไพรของเม็ดยามังกรสวรรค์กระทั่งสกัดกลั่นเม็ดยาสัตว์นักพรตและเม็ดยามังกรสวรรค์ที่เป็นสมุนไพรเซียนระดับ5และ6ได้สำเร็จ นี่เหรอเส้นชีพจรมังกร เฉินเซี่ยงดูสิ่งที่เหมือนเส้นไหมที่อยู่ในมือของหลงเสวียอีลักษณะของมันดูเหมือนมังกรมาก มันเหมือนกับแก่นเทพหากไม่มีอะไรผิดปกติยู่หลานน่าจะผสานกับมันได้อย่างสมบูรณ์หลงเสวียอีกล่าวอย่างมั่นใจยู่หลานอ้าปาก ยู่หลานเชื่อฟังหลงเสวียอีมากเมื่อนางอ้าปากหลงเสวียอีก็นำเส้นชีพจรมังกรใส่เข้าไปเส้นชีพจรมังกรตรงเข้าไปในปากของนางก่อนจะทำให้ร่างกายของนางเปล่งแสงสีขาว ผสานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆเติบโตในตัวเจ้าหลงเสวียอียิ้มนางจับไหล่ยู่หลานพลางกล่าวถามรู้สึกยังไงบ้าง ยู่หลานขมวดคิ้วนางส่ายหน้าพลางกล่าวข้าก็บอกไม่ถูกแต่ดูเหมือนจะยังไม่เชื่อฟังข้า ตอนนี้มันคงยังผสานกันไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นเจ้าก็อยู่ในตระกูลหลงและขอให้มังกรน้ำแข็งอาวุโสช่วย ส่วนข้ากับพี่เจ้าจะไปสถานที่ที่อันตรายมากหลงเสวียอีกล่าว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ